ำหรับ track หนึ่งครับ upper body and lower body สำหรับ track นี้ครับเป็นการเชื่อมโยงความอบอุ่น ระหว่างครูผู้สอน Class กับผู้ที่เข้าร่วม Class ให้มีบรรยากาศที่ดีและเป็นกันเอง รวมถึงความคิดเชิงบวกให้กับท่านสมาชิก โดยครูผู้สอนฮะใช้คำพูดในส่วนของเลเยอร์หนึ่งพยายามพูดให้ชัดเจน พูดและให้ได้ใจความ เช่น การบอกข้างซ้าย ข้างขวา บอกการเปลี่ยนแปลงในส่วนของทิศทาง รวมถึงการบอกชื่อท่าทั้งหมดของศิลปะของการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการเตะหรือการต่อย ตัวอย่างการใช้คำพูดในส่วนของเลเยอร์หนึ่งในช่วงของ six punch combo ยืนเท้านำเท้าตาม boxing guard เจ็บด้วยหมัดหน้า เก็บข้าง เป้าหมายอยู่สูงกว่า หรือระดับเดียวกันกับหัวไหล่ ส่วนหมัด cross ครับ ต่อยด้วยหมัดด้านหลัง บิดส้นเท้าด้านหลัง บิดหัวไหล่ด้านหลังมาด้านหน้า และตัวอย่างการใช้คำพูดในส่วนของเลเยอร์หนึ่งของ lower body shuffle into side kick ยืนแยกขาทั้งสองข้างกว้างเป็น front stand ครับ สไลด์ไปด้านข้างและถีบด้วยข้างเท้าด้านนอก ให้ส้นเท้าชี้ไปที่เป้าหมาย และเอนตัวไปฝั่งตรงข้าม เหยียดแขนออกเพื่อสร้างความ balance เป้าหมายอยู่ระดับเข่าหรือระดับเอวครับ สไลด์กลับคืน และเตะอีกข้าง
Lion come out from the wild, no we can't contain. Check we profile, better send we back one time. Because we come for it, hey. Oh yes we come for it. Oh, this set we come for it, hey. Oh yes we come to party, yes we come for it. Come come us, come to me inside of the van. You'll see where I come from. We.